สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันเรื่องน่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับหนึ่งนะครับ เลขที่ 131912558
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือเป็นเรื่องอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับมอเตอร์ไซค์มีคนเสียชีวิตด้วย แต่เอ๊ะทำไมศาลฎีกาท่านถึงตัดสินว่าบริษัทประกันของรถยนต์เนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้น ให้ทายาทผู้ตาย
ใช่ค่ะ
มันมีเงื่อนไขอะไรในพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยที่เราอาจจะยังไม่เคลียร์กัน วันนี้เรามาแกะรอยหาคำตอบกันครับ
ค่ะ เคสนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะ ระหว่างตัวค่าเสียหายเบื้องต้น ที่พรบเขาเน้นให้จ่ายเร็ว ๆ
ครับ
กับค่าสินไหมทดแทนทั่วไปที่ต้องไปพิสูจน์ความผิดกันอีกที แล้วก็มีเรื่องบทบาทของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
งั้นเราเริ่มจากข้อเท็จจริงก่อนนะครับ คือมีรถยนต์คันหนึ่ง จำเลยที่ 1 เป็นเจ้าของรถ แล้วก็มีจำเลยที่ 2 เป็นบริษัทประกันภัยตามพรบของรถคันนี้แหละ
ค่ะ
รถคันนี้ขับไปชนกับรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่ผู้ตายเป็นคนขี่ทำให้ผู้ตายเสียชีวิต ทีนี้โจทก์ซึ่งเป็นลูกของผู้ตายเขาก็เลยฟ้องเรียกค่าเสียหายจากทั้งเจ้าของรถยนต์ แล้วก็บริษัทประกัน
อืม ค่ะ
มีข้อมูลด้วยนะครับว่า คนขับรถยนต์เนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างของจำเลยที่ 1 เคยถูกศาลตัดสินไปแล้วในคดีอาญาว่าขับรถโดยประมาท
อ๋อ มีคดีอาญามาก่อนแล้วด้วย
ใช่ครับ ทีนี้ประเด็นหลักที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่องค่าเสียหายเบื้องต้นนี่แหละครับ โจทก์เขาเรียกร้องส่วนนี้จากบริษัทประกันรถยนต์จำเลยที่ 2 เป็นเงินตอนแรกเรียกร้องไป 100,000 บาท
ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดสำคัญของคดีนี้เลย คือเรื่องค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยเขามีหลักการเฉพาะตัวอยู่
หลักการยังไงครับ
คือวัตถุประสงค์หลักของค่าเสียหายเบื้องต้นก็คือ ต้องการให้มีการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยหรือทายาทเนี่ยให้เร็วที่สุด
ครับ ให้เร็วที่สุด
ใช่ค่ะ โดยที่ยังไม่ต้องไปรอพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิดในอุบัติเหตุนั้น ทีนี้กฎหมายในมาตรา 24 วรรคหนึ่งเขากำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าเป็นกรณีรถชนกันตั้งแต่ 2 คันขึ้นไปนะคะ
ครับ
บริษัทประกันของรถแต่ละคันมีหน้าที่จ่ายค่าเสียหายเบื้องต้น ให้กับผู้ประสบภัยที่อยู่ในรถคันที่ตนเองรับประกันภัยไว้เท่านั้นค่ะ
เอาจริงเลยครับ หมายความว่าเงินก้อนแรกเนี่ย ค่าเสียหายเบื้องต้นบริษัทประกันของรถยนต์ จะจ่ายให้แค่คนที่อยู่ในรถยนต์คันนั้น
ถูกต้องค่ะ
ไม่รวมคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่โดนชน เขาต้องไปเรียกจากที่อื่นเหรอครับ อันนี้แปลกนิดหน่อยนะ
ใช่ค่ะ ตามหลักการนี้เลยสำหรับค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะ ทายาทของผู้ตายซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยก็ต้องไปเรียกร้องจากบริษัทที่รับประกันภัยพรบของตัวรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันผูกกับรถคันที่ผู้ประสบภัยอยู่ หรือรถที่บริษัทตัวเองประกันไว้
ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แต่ว่าในคดีนี้มันมีข้อมูลด้วยนี่ครับว่ารถมอเตอร์ไซค์คันที่ผู้ตายขี่เนี่ยไม่ได้ทำประกันพรบไว้
ใช่ค่ะ
อ้าว แล้วแบบนี้ทายาทจะทำยังไงต่อครับ คือจะได้ไม่เงินส่วนนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ กฎหมายเขาก็มีทางออกเผื่อไว้ เหมือนเป็นตะข่ายนิรภัยชั้นสุดท้ายนะคะ
ครับ
ในพรบนี่แหละ มาตรา 23 วงเล็บ 1 เขากำหนดว่าถ้ารถคันที่ประสบเหตุเนี่ยไม่ได้จัดให้มีการประกันภัยตามพรบ หรือสมมุติว่ามีประกันแต่หาตัวเจ้าของหรือบริษัทประกันมารับผิดชอบ จ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นไม่ได้ในตอนนั้น
ครับ
กฎหมายกำหนดให้เป็นหน้าที่ของสำนักงานกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยค่ะ ที่จะต้องเข้ามาจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นก้อนนี้ให้กับผู้ประสบภัยหรือทายาทแทน
อ๋อ มีกองทุนเข้ามาช่วยตรงนี้นี่เอง ดีจังครับ แล้วในคดีนี้แหละครับ ทางทายาทได้รับเงินจากกองทุนไปหรือยัง
ได้รับไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ศาลท่านนำมาพิจารณาเลย คือปรากฏว่าโจทก์เนี่ยได้รับเงินค่าเสียหายเบื้องต้นจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยไปแล้ว
ครับ
เป็นจำนวนเงิน 35,000 บาท ซึ่งเป็นอัตราที่กฎกระทรวงกำหนดไว้สำหรับกรณีเสียชีวิต ในตอนที่เกิดเหตุนะคะ ไม่ใช่ 100,000 บาทที่โจทก์เรียกร้องตอนแรก
อ๋อ คนละอัตรากัน
ค่ะ พอได้รับเงินส่วนนี้เต็มตามสิทธิ์ที่พึงได้จากกองทุนแล้วเนี่ย ก็เลยไม่สามารถจะไปเรียกร้องเอาค่าเสียหายเบื้องต้นตัวเดิมนี้ซ้ำซ้อนจากบริษัทประกันของรถยนต์ คือจำเลยที่ 2 ได้อีก
เข้าใจแล้ว
ศาลฎีกาท่านก็เลยพิพากษากลับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในส่วนนี้ แล้วก็ยกฟ้องจำเลยที่ 2 เรื่องค่าเสียหายเบื้องต้นไปค่ะ
กระจ่างเลยครับเรื่องค่าเสียหายเบื้องต้น สรุปคือเน้นจ่ายเร็ว ไม่รอพิสูจน์ผิดถูก แล้วก็จ่ายให้คนที่อยู่ในรถที่ตัวเองประกัน ถ้าไม่มีประกันหรือหาคนจ่ายไม่ได้ ก็มีกองทุนมารับช่วงต่อ
ใช่ค่ะ หลักการเป็นแบบนั้นเลย
ทีนี้มันก็ยังมีค่าเสียหายอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ ที่ไม่ใช่ค่าเสียหายเบื้องต้น แต่เป็นค่าเสียหายที่ต้องมาดูกันจริง ๆ ว่าใครประมาท ใครต้องรับผิดชอบต่ออุบัติเหตุครั้งนี้จริง ๆ ที่เรียกว่าค่าสินไหมทดแทน
ถูกต้องค่ะ นี่เป็นค่าเสียหายอีกประเภทที่ต่างจากค่าเสียหายเบื้องต้นโดยสิ้นเชิง
ครับ
เพราะอันนี้ต้องมาดูเรื่องความรับผิดทางละเมิด หรือว่าใครประมาทใครผิดนั่นแหละค่ะ ซึ่งศาลฎีกาท่านก็พิจารณาประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน
แล้วท่านว่ายังไงครับเรื่องความประมาท
ศาลท่านดูจากพยานหลักฐานหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งสภาพรถหลังชนกัน ลักษณะที่ชนคือชนด้านข้างขวาของมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีจุดสำคัญคือ ระยะทางที่รถยนต์ลากมอเตอร์ไซค์ไปหลังชน
ครับ
ลากไปไกลถึง 40 เมตรเลยนะคะ
โห 40 เมตร ไกลมากนะนั่น
ใช่ค่ะ ศาลท่านก็เลยให้น้ำหนักว่า การชนลักษณะนี้เนี่ย มันน่าเชื่อว่าผู้ตายอาจจะขับมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถยนต์ในระยะกระชั้นชิดจริง แต่
แต่
แต่ในขณะเดียวกัน การที่รถยนต์ลากมอเตอร์ไซค์ไปไกลถึง 40 เมตร มันก็บ่งชี้ชัดเจนเหมือนกันว่า คนขับรถยนต์เองก็ต้องขับมาด้วยความเร็วที่สูงมากๆด้วย
ฟังดูเหมือนว่า อาจจะผิดทั้งคู่ ประมาททั้งคู่
ศาลฎีกาสรุปแบบนั้นเลยค่ะ ท่านวินิจฉัยว่าเหตุละเมิดหรืออุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย มันเกิดจากความประมาทเลินเล่อของทั้งสองฝ่ายคือทั้งคนขับมอเตอร์ไซค์และคนขับรถยนต์
ครับ
และเป็นความประมาทที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน หรือพูดง่ายๆ คือประมาทพอๆกัน
อ๋อ
ซึ่งตามหลักกฎหมายแพ่งเรื่องละเมิดแล้วเนี่ย ถ้าต่างฝ่ายต่างประมาทพอๆกันแบบนี้ จะไม่มีฝ่ายไหนสามารถเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากอีกฝ่ายหนึ่งได้ค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนั้นไป
ค่ะ ดังนั้นโจทก์ซึ่งเป็นทายาทผู้ตายก็เลยไม่สามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนส่วนนี้ จากจำเลยที่ 2 คือบริษัทประกันรถยนต์ได้เช่นกันศาลท่านก็เลยยกฟ้องจำเลยที่ 2 ในส่วนนี้ด้วยค่ะ
เอาละครับ ชัดเจนมาก ๆ จากการคุยกันวันนี้ทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่าคำพิพากษาฎีกานี้ให้บทเรียนอะไรบ้าง สรุปง่าย ๆ คือค่าเสียหายเบื้องต้นตามพรบเนี่ย หลักการคือบริษัทประกันจ่ายให้คนในรถที่ตัวเองประกัน
ค่ะ
ถ้าไม่มีประกันหรือหาคนรับผิดไม่ได้ ก็มีกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยเข้ามาจ่ายแทน พอได้รับจากกองทุนแล้วจะไปเรียกซ้ำจากบริษัทประกันของคู่กรณีอีกไม่ได้
ใช่ค่ะ จบไปส่วนนั้น
ส่วนค่าสินไหมทดแทนอื่น ๆ ที่เป็นเรื่องความเสียหายจริง ๆ อันนั้นต้องไปพิสูจน์ความประมาทกัน ซึ่งถ้าศาลมองว่าประมาทพอๆกัน ก็อาจจะไม่มีใครต้องจ่ายให้ใครเลย
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นไปตามหลักกฎหมายละเมิด
ครับผม
แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะชวนให้เราคิดต่อจากเคสนี้ ก็คือการออกแบบของกฎหมายพรบเนี่ยแหละค่ะ ที่พยายามแยกส่วนกันชัดเจนมากระหว่างค่าเสียหายเบื้องต้น
ครับ
ที่เน้นความรวดเร็วช่วยบรรเทาทุกข์ไปก่อนเลย ไม่ต้องรอพิสูจน์ว่าใครผิด กับค่าสินไหมทดแทนที่ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาความรับผิดชอบทางละเมิด เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมอย่างแท้จริง
อืม
การสร้างสมดุลระหว่างการเยียวยาที่รวดเร็ว กับการค้นหาความรับผิดชอบที่ถูกต้องเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็เป็นประเด็นที่เราอาจจะต้องพิจารณากันต่อไป ในระบบกฎหมายบ้านเรานะคะว่ามันเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนค่ะ